วันนี้ผมพักอยู่ที่นี่ครับ อังกอร์เมียสโฮเทล อยู่ที่หน้าที่พัก มีร้านขายอาหารตามสั่ง ส้มตำ นอกเหนือจากนั้นก็มีลูกชิ้น มีตลาดตอนกลางคืน ตลาดเย็น ตลาดแลงว่าซั่นเถาะ นั่งคอยผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อที่จะเดินทางไปหมู่บ้านเว้าลาว ไปนำหาหมอแคน ไปนำหาหมอลำ นี่คือเมืองสตรึงเตรง ก็เลยนั่งสั่งตำบักหุ่งมาซิมเบิ่งกันนะ สิแซ่บอยู่ติครับ โอ้ ร่มรื่นอบอุ่นเงียบดี อ้าว ให้เบิ่งภูมิทัศน์ เบิ่งนี่ เบิ่งนั่นนำกัน หม่องพักทางนี้ก็มีนะ นี่คือเมืองสตรึงเตรงนะครับ กัมพูชายามมื้อแลง น่าเบิ่ง น่าเยี่ยมชม น่ามาสัมผัส ตะเว็นใกล้สิตกดิน ตะเว็นตกค่ำค้อย ใจวอยๆ คิดฮอดบ้านเกิดเมืองเก่า จากมาโดนบ่ปานใด จากมาเมื่อวานนี้ <laughs> ก็คักหลายเนาะ เจ้าคิดฮอดบ้าน อยากคืนหลังแท้เนาะ เพิ่นว่า ก็เว้าไปซะละ จากมาวันจันทร์พุ้นตั๊วเราจั่งว่าสิกลับ มื้อนี้ก็หัวกะวันพฤหัสบดี เส้นทางการเดินทางงานวิชาการ มากับอาจารย์เพิ่น อาจารย์เพิ่นพามา ผู้หลักผู้ใหญ่ทางด้านวิชาการพามา ผู้ข้าก็มานำกัน นี่คือสตรึงเตรง ติดลีผีคอนพระเพ็งฝั่งนั้น มันหันเด้ ก็ยังพาไปเบิ่งแม่น้ำโขงกันนั่นเด้ ก็ยังว่า ส่วนมาฝั่งนี้ก็แคมพูเดีย กัมพูชา นั่นล่ะ จักสิเฮ็ดหยังก็มากินตำบักหุ่ง กินตำบักหุ่งเรียบร้อยแล้ว อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ ตำ ส้มตำ
ครับ
มีส้มตำ มีของหวาน ก็สิซิมตำบักหุ่งเบิ่งนี่ล่ะ หมู่ก็บ่มากินนำ กินผู้เดียวเลย มา รอด กินตำบักหุ่งส้มตำ มา นะครับ อาหารใกล้เคียงกันกับบ้านเฮานี่ล่ะ บ่ยากดอก อยู่ง่ายกินง่ายสบายใจ อยู่สุข กินแซ่บหลาย อยู่ไสก็แซ่บคือเก่า ก็เท่านั้นตั๊วครับ ยามมื้อแลง ในเวลา 17 นาฬิกา 10 นาที ได้ยินว่าฝั่งไทยหนาวมื้อนี้ แต่ว่าฝั่งกัมพูชาเย็นสบาย อ่ะ กินตำบักหุ่งจักบาทหนึ่งก่อน ตำบักหุ่ง กินตำบักหุ่งหน่อยหนึ่ง โอ้ น้ำซา น้ำซา มา นี่ ครับ ขอบใจ เคยไปอยู่ฝั่งไทยติ คือเว้าไทยได้คล่องแท้ แม่นบ่ นั่น โอ้ย ไปอยู่เมืองใดฝั่งไทย
ไปอยู่เมืองไทย 3 ปี
ป๊าด ไปอยู่ที่จังหวัดอะไร
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ ทำงานอะไรที่นั่น
ทำงานโรงงานขนม
ทำขนมเหรอ เอ้า ทำไมไม่กลับมา
ก็หมดอายุแล้ว
อ้าว หมดอายุ <laughs> โอ้ คนที่เมื่อคืนนี้ คนที่อยู่ที่เสียมเรียบ เคยไปอยู่ที่ระยอง
ระยอง
อันนั้นก็ไปทำงานโรงงานเหมือนกัน อยู่ 2 ปี อยากไปอีกไหมนี่
ไปอีก
โอ้ย อยู่ที่นี่ก็ดีแล้วเนี่ย นะ ได้ตังค์มา
ហូបអីសិនណា បុកល្ហុង បុកមី
อ่ะ
ផ្អែម។